คือมันไม่มีป้ายบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดคันข้างหน้าเขาก็ไม่ได้เลี้ยวซ้ายแล้วทีนี้เพื่อนๆขับไปแล้วเพื่อนๆจะเลี้ยวซ้ายไปบีบแตรไล่คันข้างหน้าเพื่อที่ให้คันข้างหน้าเนี่ยเขาเลี้ยวซ้ายอันนี้คือทำไม่ถูกต้องนะคะคือถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎจราจรนะคะแล้วก็ยังไปบังคับให้รถคันข้างหน้าเนี่ย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะคลิปนี้ออมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้จริงไหมแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาออมก็ขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะจากหัวข้อที่ออมได้เกริ่นไว้ต้นคลิปนะคะว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้จริงไหมออมจะขออธิบายให้เพื่อนๆฟังเป็น3กรณีกรณีแรกนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายแล้วเห็นป้ายจราจรนั้นบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเพื่อนๆก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้เลยโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องรอไฟสัญญาณจราจรแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะเลี้ยวซ้ายเพื่อนๆจะต้องดูรถจากทางขวามือก่อนนะคะซึ่งเป็นถนนเอกว่ามีรถจากทางขวามือเนี่ยขับผ่านไหมถ้าไม่มีรถจากทางขวามือขับผ่านเพื่อนๆก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้เลยแต่ถ้ามีรถจากทางขวามือขับผ่านเพื่อนๆต้องชะลอแล้วให้รถจากทางขวามือเนี่ยขับผ่านไปก่อนเพื่อนๆถึงจะเลี้ยวซ้ายไปได้นะคะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเห็นป้ายจราจรเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดแล้วเพื่อนๆจะขับผ่านได้เลยนะคะอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะกรณีที่2นะคะเป็นกรณีที่มีป้ายเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟถ้าเพื่อนๆเห็นป้ายนี้แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้เลยเพื่อนๆต้องรอสัญญาณไฟเขียวก่อนเพื่อนๆถึงจะเลี้ยวซ้ายได้กรณีที่3นะคะเป็นกรณีที่ไม่มีป้ายจราจรติดตั้งบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟหรือว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดกรณีนี้คือถ้ามันไม่มีป้ายบอกเพื่อนๆจะต้องรอสัญญาณไฟจราจรนะคะเพื่อนๆจะไม่สามารถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้นะคะเพราะไม่ได้มีป้ายจราจรบอกแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆไม่ควรทำที่สุดนะคะก็คือบีบแตรไล่รถคันข้างหน้าคือรถคันข้างหน้าเนี่ยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเช่นคือมันไม่มีป้ายบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดคันข้างหน้าเขาก็ไม่ได้เลี้ยวซ้ายแล้วทีนี้เพื่อนๆขับไปแล้วเพื่อนๆจะเลี้ยวซ้ายไปบีบแตรไล่คันข้างหน้าเพื่อที่ให้คันข้างหน้าเนี่ยเขาเลี้ยวซ้ายอันนี้คือทำไม่ถูกต้องนะคะคือถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎจราจรนะคะแล้วก็ยังไปบังคับให้รถคันข้างหน้าเนี่ยทำผิดด้วยซึ่งมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยเพื่อนๆไม่ควรทำนะคะค่ะทั้ง3กรณีที่ออมได้กล่าวมานะคะถ้าเพื่อนๆฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรเพื่อนๆจะมีโทษปรับตั้งแต่200 บาทถึง500 บาทเลยนะคะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ควรที่จะปฏิบัติตามกฎจราจรให้ถูกต้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ออมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากได้แล้วออมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นค่ะ แต่ถ้าอยากปรึกษากับทนายความต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถสอบถามค่าใช้จ่ายกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ท้ายนี้ออมก็ขอฝากเพจ Modern Law Modern Law Academy และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ